มีเพื่อนนักข่าวสุดเพี้ยนอยู่สองคนครับที่พวกเขานั้นหมดไฟในการทำงานและพวกเขาอยากจะหาคอนเทนต์อะไรใหม่ๆอย่างเช่นการไปสัมภาษณ์ผู้นำจอมเผด็จการในเกาหลีเหนือแต่นั่นไม่ใช่จุดประสงค์หลักในการที่พวกเขาต้องสัมภาษณ์เพราะนักข่าวสุดเพี้ยนทั้งสองคนได้รับมอบหมายจาก ซี ไอ เอ ในการสังหารผู้นำทิ้งซะและนักข่าวสุดเพี้ยนทั้งสองคนจะพบเจออะไรมั่งเขาจะสามารถทำภารกิจได้สำเร็จหรือเปล่ามาติดตามกันได้ในหนังเรื่อง The Interview เรื่องนี้ครับ และสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กเชียร์หนัง เดฟคือผู้ดำเนินรายการที่พยายามทำให้เรตติ้งรายการของเขานั้นได้รับความนิยมมากที่สุดและวันนี้เดฟก็ทำได้อีกครั้งหนึ่งครับเพราะรายการของเขามันติดเทรนด์ Twitter และมันแทบจะทำให้ Twitter นั้นล่มไปเลยเพราะเขาสามารถทำให้เอมิเนมนั้นยอมรับได้ว่าแรปเปอร์ชื่อดังคนนี้ไม่ได้ชอบผู้หญิงและเมื่อยิ่งสัมภาษณ์ไปเรื่อยๆเอมิเนมนั้นก็ได้บอกทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเนื้อเพลงที่เขาแต่งที่เขาร้องออกมามันยิ่งทำให้ภายในห้องควบคุมดีใจต่อคำถามที่เอมิเนมนั้นตอบและเมื่อจบรายการเดฟจึงได้พาแอรอนคนที่เป็นโปรดิวเซอร์นั้นมาฉลองเพราะว่าเทปที่ หนึ่งพัน ของพวกเขานั้นเป็นเทปที่เรตติ้งดีที่สุดและเปิดเผยความลับของแรปเปอร์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งของประเทศแต่ว่างานที่พวกเขานั้นทำมันไม่ได้ถูกรับการยอมรับจากนักข่าวคนอื่นๆเพราะมันเป็นเพียงแค่ข่าวซุบซิบนินทารวมทั้งบูลลี่ดาราที่พวกเขานั้นพามามากกว่าและรายการของพวกเขามันไม่มีอะไรมากเลยนอกจากการโยนขยะให้พวกคนดูเรื่องราวเหล่านี้มันจึงทำให้แอรอนนั้นรู้สึกเซ็งและอยากจะทำให้รายการของเขานั้นมีสาระมากขึ้นมีประโยชน์ต่อคนดูทุกเพศทุกวัยและเพื่อนสนิทอย่างเดฟคนที่เป็นผู้ดำเนินรายการนั้นก็คิดเหมือนกันครับโดยมีข้อแม้ให้โปรดิวเซอร์คู่ใจนั้นทำอยู่อย่างเดียวนั่นคือห้ามเขาลาออกและทิ้งเดฟไปจนกระทั่งในเช้าวันต่อมาเดฟได้เอาข่าวมาให้กับแอรอนอ่านและนี่คือคนที่เขานั้นอยากจะสัมภาษณ์มากที่สุดและจะเป็นเทปแรกในการเปลี่ยนแปลงรายการผู้ชายคนนั้นไม่ใช่ใครเลยครับเขาคือคนที่ประกาศเสมอว่าเขาอยากทำลายประเทศสหรัฐอเมริกาและพยายามทดลองอาวุธต่างๆเพื่อที่จะบดขยี้สหรัฐอเมริกาให้เป็นผุยผงและเขานั้นมีชื่อว่าคิมจองอึนและถึงแม้ว่าเขานั้นจะเป็นผู้นำที่เก็บตัวที่สุดในโลกไม่มีใครสามารถเข้าถึงตัวเขาได้แต่ข้อดีข้อหนึ่งนั่นคือผู้นำจอมเผด็จการนั้นถือว่าเป็นแฟนตัวยงของรายการที่เดฟทำและมันทำให้ทั้งสองคนพยายามวางแผนเพื่อให้ได้เข้าไปภายในเกาหลีเหนือและสัมภาษณ์ตัวผู้นำจอมเผด็จการโปรดิวเซอร์ของรายการอย่างแอรอนจึงได้พยายามทุกวิถีทางและเขาก็ได้รับการตอบรับจากประเทศเกาหลีเหนือโดยปลายสายนั้นอยากจะขอหารือเกี่ยวกับความปลอดภัยและความเป็นไปได้ในการสัมภาษณ์ของผู้นำพร้อมทั้งสั่งให้แอรอนเดินทางมาที่ประเทศจีนและก็ด้วยความที่เขานั้นคือสุดยอดโปรดิวเซอร์เขาจึงไม่ปล่อยโอกาสนี้หลุดลอยไปเขาได้เดินทางมาถึงจุดนัดพบแต่ก็ไม่พบใครแม้แต่คนเดียวและด้วยความเหนื่อยล้าเขาได้นอนลงไปบนพื้นจนกระทั่งมีเสียงของเฮลิคอปเตอร์นั้นบินมาหาเขาและบนเครื่องนั้นมีทหารหญิงคนหนึ่งครับที่เดินลงมาและบอกข้อตกลงต่างๆให้กับแอรอนรู้และพี่อึนยินดีที่ให้สัมภาษณ์กับรายการที่แอรอนทำงานให้ และข้อตกลงจะมีดังนี้ เดฟจะต้องเป็นคนสัมภาษณ์ตลอดเวลาหนึ่งชั่วโมง และคำถามในการสัมภาษณ์พี่อื่นจะเป็นคนจัดเตรียมเอง และแอรอนมีเวลาตัดสินใจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงว่าจะรับข้อเสนอนี้หรือไม่ และถ้าหากว่ารับเขาจะไม่มีสิทธิ์ปรับเปลี่ยนอะไรแม้แต่นิดเดียว ก่อนที่ทหารของเกาหลีเหนือนั้นจะกลับไป ส่วนแอรอนนั้นก็ได้แต่ยืนงงครับ ว่าคำพูดแค่นี้ก็พูดทางโทรศัพท์ก็ได้ ไม่จำเป็นที่เขานั้นจะต้องเดินทางมากว่าครึ่งโลก เพื่อรับข้อตกลงเพียงแค่ไม่กี่นาที ก่อนที่เขาจะต้องเดินทางกลับมาที่สหรัฐอเมริกา และพูดคุยกับเดฟเกี่ยวกับข้อตกลงที่เขาได้ฟังมา และแน่นอนครับ เดฟไม่มีทางปล่อยโอกาสแบบนี้ให้มันหลุดรอดไปแถมยังป่าวประกาศออกทีวีสดว่าเขานั้นกำลังเดินทางไปกรุงเปียงยางเพื่อสัมภาษณ์ผู้นำจอมเผด็จการคนหนึ่งอย่างคิมจองอึนทั้งสองคนจึงเลือกที่จะฉลองในความสำเร็จที่กำลังจะได้รับไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงที่จะออกไปทั่วโลกรวมถึงการสัมภาษณ์คนที่คนเกลียดมากที่สุดอันดับต้นๆของโลกแต่หลังจากปาร์ตี้ความเมาสุดเหวี่ยงของพวกเขาในตอนเช้าได้มี ซี ไอ เอ มาหาพวกเขาที่บ้านพร้อมทั้งขอร้องให้พวกเขานั้นร่วมมือในการจัดการผู้นำเกาหลีเหนือเพราะผู้ชายคนนั้นคือศัตรูอันดับต้นๆของประเทศสหรัฐเพื่อนซี้ทั้งสองคนจึงได้มาตกลงกันก่อนที่จะรับงานนี้ครับพวกเขาได้มาฟังแผนการและสรุปจากสำนักงาน ซี ไอ เอ และสิ่งที่พวกเขาทำนั่นคือต้องเดินทางไปเกาหลีเหนืออีกสามวันการสังหารคิมจองอึนนั้นพวกเขาจะทำโดยการวางยาพิษส่วนยาพิษนั้นทาง ซี ไอ เอ จะเป็นคนจัดหาให้มันเพียงแค่เป็นแผ่นแปะมือและจะทำให้ยาพิษทำงานภายใน สิบสอง ชั่วโมงมันจะไม่มีใครรู้ว่านั่นคือฝีมือของเดฟและแอรอนและทางสหรัฐอเมริกาเองก็จะพยายามปฏิเสธและไม่ยอมรับเรื่องที่เกิดขึ้นยิ่งไปกว่านั้นทุกสิ่งที่พวกเขาทำจะไม่มีใครเปิดเผยและมีคนรับรู้แม้แต่คนเดียวถึงแม้ว่าเสร็จภารกิจแล้วพวกเขาจะเอามาเขียนหนังสือและเอาไปขายพวกเขาก็ไม่สามารถทำได้แต่ในเมื่อพวกเขานั้นขี่หลังเสือแล้วพวกเขานั้นก็ต้องทำภารกิจต่อไปและทาง ซี ไอ เอ พยายามฝึกทั้งสองคนเพื่อไปจัดการผู้นำจอมเผด็จการและรหัสลับในการปฏิบัติงานครั้งนี้เดฟคือแมงกุจีส่วนแอรอนคือตัวกินมดสองเพื่อนซี้ได้ผ่านการ train อย่างหนักแต่ว่าภารกิจของเขาก็ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่แถมเดฟยังเลือกที่สลับกระเป๋าที่ ซี ไอ เอ นั้นเป็นคนจัดหาให้และเมื่อถึงวันที่ต้องเดินทางไปกรุงเปียงยางและเมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงสองเพื่อนซี้นักข่าวได้รับการต้อนรับอย่างดีจากคนเกาหลีเหนือที่จัดฉากเอาไว้และสองข้างทางที่เขาเดินทางไปยังที่พักเดฟพยายามถามคำถามต่างๆที่เขานั้นสงสัยเช่นความยากแค้นและความลำบากในการหาอาหารในประเทศนี้แต่ก็ดูเหมือนว่าข้างทางนั้นจะเป็นคำตอบได้อย่างดีครับเพราะมันมีซุปเปอร์มาร์เก็ตที่คอยขายอาหารอย่างอุดมสมบูรณ์และมีเด็กอ้วนที่คอยยืนกินอมยิ้มอยู่ข้างถนนและเมื่อเขาเดินทางมาถึงบ้านพักของท่านผู้นำทั้งสองคนได้รับการตรวจสอบว่าเอาอะไรมาเพื่อสังหารผู้นำหรือไม่และดูเหมือนว่าในการตรวจสอบครั้งนี้ยาพิษที่พวกเขานั้นเตรียมมาจะถูกจับได้เดฟพยายามอธิบายว่านั่นคือหมากฝรั่งจนทำให้คนตรวจสอบนั้นกินเข้าไปแต่ว่ายาพิษก็ไม่ได้ออกฤทธิ์ในทันทีครับมันจึงทำให้สองเพื่อนซี้นักข่าวได้เข้าไปพักอย่างปลอดภัยและสิ่งแรกที่พวกเขานั้นควรทำในประเทศที่ไม่มีกฎเกณฑ์และมีการสอดแนมมากที่สุดนั่นคือการหาเครื่องดักฟันครับแต่ก็ดูเหมือนว่าในห้องห้องนี้จะปลอดภัยเพราะในห้องพักที่ทางผู้นำนั้นจัดให้ ไม่มีไมโครโฟนที่ดักฟังพวกเขาครับแต่ว่าอาวุธสังหารในครั้งนี้มันได้ถูกทำลายไปแล้วครับแมงกุจีและตัวกินมดจึงได้ติดต่อไปทาง ซี ไอ เอ เพื่อแจ้งปัญหาที่เกิดขึ้นและทาง ซี ไอ เอ จึงเลือกที่จะส่งอาวุธสังหารมาให้พวกเขาโดยผ่านโดรนไร้คนขับและให้ตัวกินมดนั้นพยายามออกมาเอาที่จุดนัดพบและเหตุผลที่ต้องเป็นตัวกินมดก็ว่าถ้าหากว่าแมงกุจีนั้นถูกจับได้และถูกฆ่าตายภารกิจในการลอบสังหารผู้นำมันก็จะล้มเหลวทันทีแอรอนจึงต้องจำใจออกไปด้วยความเสี่ยงครับแต่ระหว่างที่เขานั้นกำลังพัสดุมาส่งเขากลับปะทะหน้ากับเสือตัวใหญ่และไม่มีวิธีไหนที่จะจัดการมันได้แอรอนจึงเลือกที่จะวิ่งหนีและเจ้าเสือร้ายก็พยายามที่จะทำร้ายเขาแต่ก็ดูเหมือนว่าโชคดีของแอรอนนั้นยังมีอยู่ครับเพราะว่าพัสดุที่เขารอมันลงมาที่หลังเสือพอดีแต่เมื่อแอรอนนั้นเอาพัสดุขึ้นมาแต่ดาวเทียมของ ซี ไอ เอ ก็ตรวจพบว่ามีคนมากมายกำลังตรงไปหาจุดที่แอรอนอยู่และมีวิธีทางเดียวที่เขานั้นจะซ่อนพัสดุไว้ได้คงไม่ต้องบอกละครับว่าแท่งแบบนี้จะต้องยัดไปที่ไหนและเพื่อชีวิตรอดแอรอนไม่มีทางเลือกมากนักครับนอกจากที่ต้องทำมันส่วนทหารของผู้นำก็ได้เข้ามาตรวจค้นภายในห้องและไม่พบพัสดุที่ถูกส่งมาแต่ก็คงเป็นเวรกรรมของแอรอนครับเขานั้นต้องมานั่งภายในห้องน้ำเพื่อให้พัสดุนั้นออกมามันทำให้แอรอนรู้ครับว่ายาพิษนั้นทาง ซี ไอ เอ จัดมาให้ถึงสองอันเพื่อกันพลาดแต่เขาเลือกที่จะเก็บอันนึงไว้และอีกอันนึงเอามาให้กับเดฟเพื่อนรักของตัวเองแต่ระหว่างที่พวกเขานั้นพูดคุยกันก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นและคนที่เคาะนั้นก็ไม่ใช่ใครเลยมันคือผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือพี่อื่นนั่นเองท่านผู้นำนั้นได้เข้ามาพร้อมกับมอบของขวัญให้กับเดฟแต่ว่าบุคลิกของเขาก็เหมือนกับพี่อื่นจีนแดงที่ไม่มีอะไรเหมือนตัวจริงแม้แต่นิดเดียวยิ่งไปกว่านั้นท่านผู้นำนั้นเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเดฟมันทำให้ผู้นำนั้นตื่นเต้นเป็นอย่างมากที่เห็นไอดอลตัวเป็นๆมาอยู่ตรงหน้าของตัวเองเมื่อแอรอนเห็นอย่างนั้นเขาจึงต้องหลบเข้าไปภายในห้องครับส่วนท่านผู้นำนั้นก็ได้พาเดฟเดินชมต่างๆในบ้านพักเขาได้อธิบายถึงสิ่งต่างๆที่พวกเขานั้นเจอไม่ว่าจะเป็นข่าวลวงโลกที่ประเทศต่างๆนั้นพยายามยัดเยียดให้และยังพามาที่โรงรถของท่านผู้นำที่เก็บสะสมเอาไว้มันมีรถหรูมากมายรวมทั้งรถถังด้วยเดฟกับท่านผู้นำได้เข้ามาภายในรถถังและกำลังจะลองว่ารถถังคันนี้ยังสามารถใช้การได้อยู่หรือไม่แต่ด้วยความซนของเดฟครับเขาได้ไปกดที่ระบบเครื่องเสียงและเพลงที่ดังออกมามันเป็นเพลงของเพอร์รี่ส่วนท่านผู้นำนั้นก็รู้สึกจะเสียอาการหน่อยๆพร้อมทั้งโบยไปให้เมียของตัวเองว่าและเขาไม่เคยได้ยินเพลงนี้มาก่อนแต่สำหรับเดฟเขาชอบเพลงนี้มากๆครับและดูเหมือนว่าท่านผู้นำก็จะคล้อยตามไปด้วยกับเสียงดนตรีที่ดังออกมามันเริ่มทำให้ทั้งคู่นั้นสนิทกันมากขึ้นและเดฟอาจจะเป็นคนแรกของโลกใบนี้ที่ท่านผู้นำอย่างพี่อึนจีนแดงนั้นขับรถถังให้แถมยังได้ยิงไปที่แนวต้นไม้อีกด้วยแต่ว่าเท่านั้นมันยังไม่พอการที่พวกเขานั้นอยู่ด้วยกันอะไรๆก็เหมือนเหมือนกันทำให้ทั้งคู่นั้นสนิทกันเร็วอย่างมากพวกเขาได้มาเล่นบาสด้วยกันส่วนเดฟนั้นก็ได้รับการดูแลอย่างดีจากท่านผู้นำแต่การที่เขานั้นเป็นผู้นำในประเทศจอมเผด็จการการที่ต้องสืบไม้ต่อจากพ่อประชาชนกว่า ยี่สิบสี่ ล้านคนนั้นมองเขาเหมือนเป็นพระเจ้ามันอาจจะเป็นเรื่องอึดอัดมากที่สุดที่เขานั้นเคยได้รับในอายุ สามสิบเอ็ด ปี และมันคือสิ่งที่บ้ามากๆในประเทศแห่งนี้มันคือคำพูดที่ท่านผู้นำนั้นบอกเดฟมันยิ่งทำให้ทั้งสองคนนั้นเหมือนกันขึ้นไปอีกครับเพราะคำพูดต่างๆที่ทั้งสองคนนั้นเคยโดนมามันเป็นคำพูดที่คล้ายๆกันยิ่งไปกว่านั้นทั้งคู่ยังมีความคิดเหมือนกันอีกสิ่งหนึ่งนั่นคือคนที่ด่าพวกเขาคือพวกคนขี้อิจฉาและคนเหล่านั้นเกลียดเราเพราะไม่ชอบเราเหมือนที่อาจารย์แดงนั้นเคยสอนเอาไว้ส่วนด้านการใช้ชีวิตที่หรูหรามันก็อาจจะทำให้ท่านผู้นำนั้นอาจจะมีความเบี่ยงเบนทางเพศแต่ก็ยังโชคดีครับที่เขานั้นเป็นคนที่มีเงินทำให้เขานั้นมีกองทัพผู้หญิงมากมายที่คอยให้ความสุขกับตัวเองและดูเหมือนว่าเดฟจะได้อานิสงส์จากความสุขเหล่านั้นด้วยและความสุขเหล่านั้นมันทำให้เดฟนั้นเห็นภาพที่แท้จริงครับว่าท่านผู้นำที่พวกเขานั้นกำลังจะมาฆ่าไม่ใช่คนที่โหดร้ายแม้แต่นิดเดียวแต่ว่าแอรอนก็พยายามบอกว่าภารกิจที่สำคัญที่สุดนั่นคือการลอบสังหารและสิ่งเหล่านั้นที่ท่านผู้นำทำไม่ว่าจะเป็นความสุขของประชาชนความอยู่ดีกินดีและความอุดมสมบูรณ์นั้นอาจจะเป็นการจัดฉากที่ทางผู้นำอยากให้คนทั่วโลกนั้นเห็นและเดฟอาจจะเป็นเครื่องมือในการประกาศให้ทั้งโลกรู้ก่อนที่ทั้งสองคนจะถูกขัดจังหวะและถูกเชิญให้ไปรับประทานอาหารร่วมกับท่านผู้นำแต่ระหว่างที่ทุกๆคนนั้นกำลังนั่งดูการเล่นดนตรีสดอยู่นั้นคนที่เคยกินยาพิษเข้าไปตอนนี้ยาพิษมันเริ่มออกอาการแล้วครับมันทำให้เขานั้นทั้งอ้วกแถมยังทำปืนลั่นใส่ทหารอีกคนนึงคนภายในห้องนั้นโศกเศร้าเป็นอย่างมากรวมถึงเมื่อผู้นำนั้นร้องไห้ทุกๆคนภายในห้องก็ต้องร้องตามไปด้วยภาพเหล่านั้นที่เดฟเห็นมันทำให้เขานั้นอยากจะเลิกในการลอบสังหารเพราะชีวิตที่สูญเสียไปมันอาจจะหมายถึงคนบริสุทธิ์ที่อาจจะไม่มีความผิดอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวแถมสิ่งต่างๆที่เดฟนั้นเห็นและใช้ชีวิตร่วมกับผู้นำตลอดหนึ่งวันมันทำให้เขานั้นคิดได้ครับว่าท่านผู้นำนั้นอาจจะเป็นคนดีและกำลังถูกทั่วโลกนั้นใส่ร้ายมันจึงทำให้เพื่อนสนิทที่เดินทางมาร่วมกันเป็นระยะเวลานานแสนนานเริ่มทะเลาะกันเกี่ยวกับภารกิจที่ได้รับมอบหมายและเดฟก็เลือกที่ทำลายยาพิษที่เขานั้นเคยได้รับเอาไว้แต่ก็ยังโชคดีครับที่แอรอนนั้นแอบเก็บยาพิษไว้อีกหนึ่งแผ่นเขาจึงเลือกที่จะปฏิบัติภารกิจให้มันสำเร็จแต่ก็ดูเหมือนว่าเดฟจะเป็นเพื่อนกับท่านผู้นำไปซะแล้วและเขานั้นพยายามช่วยเหลือทุกอย่างไม่ให้ท่านผู้นำนั้นถูกลอบปองร้ายก่อนที่เดฟนั้นจะออกไปกินข้าวกับท่านผู้นำและด้วยความเมาท่านผู้นำได้พูดสิ่งต่างๆนั้นออกมาเกี่ยวกับใครก็ตามที่คิดว่าเขานั้นไม่มีดีเท่าพ่อของตัวเองเขานั้นจะจัดการให้หมดมันทำให้เดฟนั้นเริ่มกลัวเกี่ยวกับท่าทีของท่านผู้นำที่แสดงออกมาก่อนที่จะขอตัวเดินออกมาภายนอกร้านอาหารเขาได้เดินไปเรื่อยเพียงแค่คนเดียวบนถนนและเขาได้เข้าไปภายในซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ของนั้นเต็มร้านแต่ความจริงมันก็เริ่มปรากฏขึ้นเพราะข้างในนั้นมีแต่ของปลอมเป็นเพียงแค่การเอากระดาษมาแปะเอาไว้และผลไม้ต่างๆนั้นก็เป็นของปลอมเป็นพลาสติกที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้เพื่อจัดฉากเขาจึงรีบกลับมาที่ห้องพักเพื่อบอกเรื่องนี้ให้กับแอรอนรู้แต่ดูเหมือนว่าแอรอนนั้นกำลังจะยุ่งอยู่ครับเพราะว่าเขากับทหารหญิงกำลังจะมีความสัมพันธ์กันแต่ทหารหญิงที่คอยต้อนรับเขามาตลอดก็เลือกที่จะเอาด้วยในการกำจัดท่านผู้นำแต่ว่าการกำจัดในครั้งนี้จะไม่ใช่สไตล์ของอเมริกันแต่มันจะต้องเป็นสไตล์ที่ทำให้รับรู้ว่าผู้นำที่ขึ้นมานั้นไม่ใช่พระเจ้าเพราะถึงแม้ว่าท่านผู้นำนั้นจะตายไป คนอื่นๆนั้นก็จะขึ้นมาแทนต่อและมันจะสืบทอดตำแหน่งกันไปเรื่อยๆและประชาชนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ก็จะมองว่าคนที่สืบทอดอำนาจนั้นคือพระเจ้าและหน้าที่ในการกระชากหน้ากากพระเจ้ามันเป็นของพวกเขาทั้งสามคนและเดฟจะต้องรับงานใหญ่ในการเปิดเผยความจริงและคนทั่วประเทศสารขันนั้นจะต้องดูการสัมภาษณ์ในครั้งนี้อย่างแน่นอนและเพียงแค่ไม่นานวันสัมภาษณ์นั้นก็ได้มาถึงครับทุกๆคนนั้นคอยทำหน้าที่ของแต่ละคนส่วนท่านผู้นำนั้นก็พยายามเอาใจเดฟโดยการหาน้องหมาที่เดฟนั้นเคยชื่นชอบออกมาให้เขาและเมื่อการสัมภาษณ์นั้นเริ่มต้นขึ้นมันเป็นไปตามสคริปต์ที่ตัวของคิมนั้นต้องการครับเดฟไม่ได้ยิงคำถามมากมายเพื่อให้คิมนั้นยอมรับว่าเขานั้นไม่ใช่พระเจ้าในประเทศแห่งนี้แต่เมื่อความสัมภาษณ์มันผ่านไปเรื่อยๆความเป็นมนุษย์ที่อยากจะช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันและถามคำถามที่ไม่ควรถามกับท่านผู้นำเกี่ยวกับความลำบากของประชาชนที่ไม่ค่อยมีจะกินรวมถึงของปลอมภายในซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เคยจัดฉากเอาไว้และทำไมคนที่ประชาชนมองว่าเป็นพระเจ้าเป็นผู้นำก็ไม่เคยยื่นมือช่วยเหลือให้กับประชาชนที่จงรักภักดีต่อเขาแม้แต่นิดเดียวรวมทั้งใช้งบในการพัฒนาอาวุธมากกว่าจะดูแลประชาชนที่อดอยากคำถามเหล่านี้มันทำให้ท่านผู้นำเริ่มไปไม่เป็นส่วนภายในห้องสัญญาณคนควบคุมก็พยายามที่ตัดสัญญาณแต่แอรอนและทหารหญิงนั้นไม่ยอมครับเขาได้สั่งให้ทุกๆคนนั้นไปกองอยู่หลังห้องและคำถามที่มันมากเกินไปมันทำให้ภาพลักษณ์ของผู้นำนั้นไม่ค่อยดูดีครับมันจึงทำให้ทหารหลายๆคนที่จงรักภักดีพยายามที่จะยึดห้อง control คืนแต่ก็ทำไม่ได้จนกระทั่งคำถามสุดท้ายของเดฟนั้นเริ่มต้นขึ้นเขาได้ร้องเพลงของเพอร์รี่ให้กับท่านผู้นำฟังเพลงที่ทั้งสองคนเคยมีความสุขกันภายในรถถังและมันเริ่มทำให้ประชาชนหลายๆคนรวมถึงทหารเห็นครับว่าผู้นำนั้นไม่ใช่พระเจ้าแถมยังอืดแตกใส่กางเกงตอนออกอากาศสดอีกด้วยในด้านของห้อง control ตอนนี้ทุกๆคนนั้นได้มาล้อมเอาไว้แล้วส่วนทหารหญิงที่เคยจงรักภักดีเธอนั้นได้เตรียมการที่พาทุกๆคนหนีออกไปครับและเธอเลือกที่จะสาดปืนกลไปยังด้านนอกทำให้ทหารที่ล้อมอยู่นั้นถูกยิงจนล้มลงไปกองกับพื้นแอรอนและทหารหญิงนั้นได้หนีออกไปจากห้อง control แต่ในด้านของเดฟจากคำถามต่างๆที่ทำให้ผู้นำนั้นดูแย่และทำให้คนนั้นเสื่อมศรัทธาลงมันทำให้ท่านผู้นำนั้นเอาปืนมาจ่อที่เดฟก่อนที่จะลั่นไกใส่เขาและมันก็จบบทสัมภาษณ์ลงพร้อมกับร่างของเดฟที่ลงไปนอนกองกับพื้นในขณะเดียวกันท่านผู้นำก็ได้เดินออกไปจากห้องแต่ดูเหมือนว่าทุกคนนั้นกำลังจะเข้าใจผิดครับเพราะว่าเดฟได้วางแผนเอาไว้แล้วและเขาหาเสื้อกันกระสุนมาใส่ก่อนที่จะมาสัมภาษณ์ท่านผู้นำมันเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ทหารหญิงและแอรอนเข้ามาช่วยเขาครับทุกๆคนนั้นได้พยายามหนีออกไปจากประเทศนี้ด้วยกันพวกเขาได้รับความช่วยเหลือจากทหารที่แปรพักรวมทั้งเดฟยังแอบเข้าไปในโรงเก็บรถและขโมยรถถังของท่านผู้นำขับฝ่าวงล้อมออกไปส่วนด้านของพี่อึนตอนนี้เขากลายเป็นคนเสียสติและด่าทอเดฟมากมายเกี่ยวกับการทรยศในครั้งนี้และเขาเลือกสั่งการในการปล่อยขีปนาวุธไปโจมตีประเทศสหรัฐอเมริกาเขาได้เป็นคนบัญชาการรบอยู่บนฟากฟ้าในการไล่ล่าเดฟและผองเพื่อนผู้นำพยายามทำทุกอย่างในการทำลายเดฟชายผู้ทรยศแต่ว่ารถถังคันนี้มันยังใช้การได้ครับทุกๆคนภายในรถถังจึงร่วมมือร่วมใจกันในการทำลายพระเจ้า พระเจ้าที่เคยกดขี่ผู้คนในประเทศแห่งนี้โดยกระสุนรถถังเพียงแค่นัดเดียวและกระสุนนัดนั้นได้พุ่งตรงเข้าใส่เฮลิคอปเตอร์ที่ผู้นำนั้นบัญชาการอยู่และกระสุนนัดนั้นมันพุ่งเข้าไปที่ส่วนท้ายของเฮลิคอปเตอร์มันค่อยๆระเบิดทำให้พี่อื่นนั้นต้องจากโลกนี้ไปพร้อมกับความเครียดแค้นส่วนทหารที่ควบคุมการปล่อยขีปนาวุธเมื่อไม่มีคำสั่งของผู้นำเมื่อเขาได้ตาสว่างและรับรู้ว่าผู้นำนั้นไม่ใช่พระเจ้าเขาจึงเลือกยกเลิกคำสั่งในการปล่อยขีปนาวุธทั้งหมดส่วนทหารหญิงก็ได้พาเดฟมาอยู่ที่อุโมงค์และให้พวกเขาหนีออกไปทะเลทางนี้ครับแต่กลับกลายเป็นว่าเมื่อเขาโผล่ขึ้นมาเขายังอยู่ภายในเกาหลีเหนือและทหารเกาหลีเหนือก็รีบวิ่งตรงมาหาทั้งสองคนแต่จริงๆแล้วทหารทั้งหมดนั้นคือซีลทีมซิกที่คอยช่วยเหลือพวกเขาและพาพวกเขาออกจากประเทศในระหว่างที่เขานั้นขึ้นเรือพวกเขาได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดที่มาจากชายฝั่งเกาหลีเหนือและนั่นคือเสียงของการต่อสู้ระหว่างประชาชนกับอำนาจเก่าที่ยังจงรักภักดีต่อผู้นำจอมเผด็จการเมื่อสองเพื่อนซีนั้นกลับมาที่ประเทศบ้านเกิดเกาหลีเหนือนั้นก็ได้เปลี่ยนแปลงไปมากมายได้มีการเลือกตั้งนั้นเกิดขึ้นรวมถึงมีสกายให้ได้ใช้กันได้แล้วส่วนเดฟเองก็เลือกที่จะเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับคำถามที่ทำให้พระเจ้าคนหนึ่งที่ถูกบูชาในหมู่มนุษย์มากมายต้องร้องไห้และอืดแตกใส่กางเกง และก็จบแล้วนะครับสำหรับหนังเกี่ยวกับเรื่องราวของนักข่าวสุดเพี้ยนทั้งสองคนที่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายซึ่งทั้งหมดนี้มันเป็นเพียงแค่หนังเรื่อง The Interview และถ้าหากว่าใครอยากดูเต็มๆก็ลองหาดูกันได้เลยนะครับและถ้าหากว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะครับและถ้าหากว่าผิดพลาดตรงไหนอยากให้แก้ไขตรงไหนฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับขอบคุณครับ